มาแล้วครับ เจอกันแล้วครับ ชุดที่ 5 ครับทุกคน ชุดที่ 5 ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่วิทยาศาสตร์ชุดที่ 5 สอบเข้าม.1 นะครับ ใครที่มาถึงชุดที่ 5 นี้แต่ยังไม่ได้ไป 1 2 3 4 สามารถค้นหานะครับใน YouTube นะครับ แล้วก็ฝึกทำข้อสอบแล้วก็มาเฉลยพร้อมกันให้ครบทั้ง 5 ชุด ส่วนชุดที่1ถึง4ก็ทำได้ในระยะเวลา 10-15 นาทีอย่างที่คุณครูบอกนะครับ แล้วเราก็มานั่งเฉลยพร้อมกัน ส่วนชุดที่ 5 ก็เช่นกันนะครับ ทุกคนเรามาเริ่มจับเวลากันเลยนะครับ ให้ทำข้อสอบเสร็จแล้ว พอหมดเวลาแล้วก็มานั่งเฉลยพร้อมคุณครูตอนนี้เลย ข้อ 1 นะครับ ข้อใดเป็นการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้านะครับ เป็นพลังงานกลคนก็คือมีการหมุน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 นะครับดังนั้นก็คือพัดลมนั่นเองนะครับ ตอบข้อ 2 ฟิวส์ประกอบด้วยโลหะใดนี่ออกข้อสอบบ่อยนะครับ ก็คือดีบุกตะกั่วแล้วก็บิสมัสนะครับ ตอบข้อ 4 นะครับ ทินดีบุก HN PB ตะกั่วแล้วก็บิสมัส พวกนี้จะเป็นธาตุรวมกันนะครับ แล้วก็เป็นสารละลายนะครับฟิวส์เป็นสารละลายนะครับ ทุกคนออกข้อสอบบ่อยเหมือนกันนะครับ สัญลักษณ์ของแทนเซลล์ไฟฟ้ามีกี่เซลล์ สั้นยาวนับเป็น 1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  ดังนั้นมีทั้งหมด 4 เซลล์ต่อกันแบบไหนครับ เซลล์ไฟฟ้านี้ต่อกันแบบอนุกรมเพราะต่อกันเรียงกันเลย ดังนั้นตอบข้อ 2 ครับ 4 เซลล์อนุกรมนะครับ เหตุใดลูกโป่งสามารถดูดเศษกระดาษเล็กๆภายหลังที่นำลูกโป่งไปถูกับขนสัตว์ เพราะว่าลูกโป่งมีการเกิดไฟฟ้าสถิตนะครับ ข้อนี้ตอบข้อ 1 นะครับ ข้อ 5 วงจรที่เกิดอำนาจแม่เหล็กไฟฟ้าสูงสุดก็คือดูที่ปริมาณขดลวดแล้วก็ดูเรื่องของทิศทางของการที่มีเซลล์ไฟฟ้าปล่อยเข้าไปด้วยนะครับ เกิดอำนาจแม่เหล็กนะครับเหนี่ยวนำเกิดขึ้น ข้อ 5 ตอบคอควายนะครับ ก็คือมีปริมาณขดลวดที่เกิดขึ้นในรอบเกิดการเหนี่ยวนำแล้วก็มีทิศทางที่ถูกต้องด้วยนะครับ ข้อ 5 ตอบคอควาย จากรูปนะครับแมกมาลาวาแมกมาคือเกิดการหมุนวนของหินหนืดอยู่ในใต้เปลือกโลก ส่วนลาวาคือการไหลเคลื่อนที่ออกจากปล่องภูเขาไฟแล้ว แล้วก็เคลื่อนที่บนผิวโลกนะครับ ข้อ 6 ตอบข้อ 1 นะครับ ก็คือหมายเลข 1 ยังเป็นแมกมาส่วนข้างนอกเป็นลาวาแล้วนะครับ ข้อ 7 นะครับ ข้อใดไม่สัมพันธ์เกี่ยวกับการชนิดของหินและการนำไปใช้ประโยชน์นะครับ หินออบซิเดียนเป็นอาวุธถูกต้อง หินทรายใช้เป็นหินลับมีดถูกต้อง หินอ่อนประดับอาคาร หินอ่อนใช้ลับมีดได้ แต่หินปูนไม่ได้เอาไปใช้ในการขัดตัวนะครับ ตอบข้อ 3 นะครับ ต่อไปข้อ 8 ตัวการที่ทำให้เกิดหินแปรครับ ข้อ 8 หินแปรเกิดจากอะไรครับ หินแปรเกิดจากความร้อนและความกดดันภายในเปลือกโลกนะครับ ตอบข้อ 1 ครับ การกร่อนโดยกระแสลมมักเกิดในภูมิประเทศแบบไหน ก็ต้องเกิดจากพวกทะเลทรายนะครับ ตอบข้อ 1 ครับ การเกิดภูเขาไฟระเบิดมีโทษมากมาย แต่ก็มีประโยชน์หลังปะทุ เพราะว่าปะทุแล้วมันทำให้เกิดแร่ชนิดสำคัญนะครับ ตอบข้อ 1 ครับ ที่บางครั้งมูลค่าสูงมากทำให้ประเทศนั้นร่ำรวยได้เลยนะครับ มุมตกกระทบและก็มุมสะท้อน ตกกระทบคือพุ่งเข้าหานอม ตัว วัตถุแล้วก็สะท้อนออกพุ่งออกนะครับ เป็นสะท้อนดังนั้นข้อ 11 นะครับ ตอบข้อ 1 ได้เลย อันนี้คือ เข้าหา normal line แล้วก็พุ่งออกตรงนี้นะครับ เป็น 1 กับ 2 มุมตกกระทบและมุมสะท้อนนะครับ กระจกที่สภาพเสมือนแนวตั้งขนาดเล็กกว่าวัตถุ แล้วก็ทำให้ภาพเห็นมุมกว้าง คือมุมกระจกเงานูนนะครับ ตอบข้อ 2 กระจกที่ทำให้ภาพเสมือนหัวตั้ง กระจกเงานูนนะครับ กระจกข้างรถยนต์ของเรา หรือว่าพวกกระจกที่เป็น จราจรอะไรเงี้ยครับ ทุกคนจะเห็นอยู่แล้วนะครับ พวกนี้มันจะเห็นความเงานูนนะครับ เห็นไหม ซึ่งอันนี้นะครับจะเป็น ภาพเสมือนหัวตั้งขนาดเล็ก แล้วก็เห็นภาพมุมกว้างด้วย ข้อ 13 การนำพลังงานแสงอาทิตย์มาเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็นหน้าที่ของใครครับ เป็นหน้าที่ของ โซลาร์เซลล์นะครับ ตอบข้อ 1 การปลูกพืชไร่ขนานเป็นแนวราบของพื้นดิน เราเรียกการปลูกพืชตามแนวระดับนะครับ ตอบข้อ 2 ก็ไก่ออกแนวเป็น 10 นะครับ อันนี้สวนทางกันแล้วก็เอามาลบกันนะครับ แล้วทิศทางต้องไปตามที่ มากกว่านะครับ ดังนั้นไปทางซ้ายแรงลัพธ์ 5 นิวตัน ตอบข้อ 3 ครับ ต่อไปข้อ 16 หาความหนาแน่นนะครับ density เมื่อทราบมวลของวัตถุแล้วยังทราบสิ่งใดอีก d เท่ากับ m ส่วน v density นะครับ M คือ mass มวลนะครับ V คือ volume ซึ่งก็ต้องรู้จักปริมาตรด้วยนะครับ ตอบข้อ 1 นะครับ ไม่ใช่ปริมาณนะ ความถี่นะครับที่ต่ำกว่า 20 เฮิรตซ์เขาเรียกว่า infrasound นะครับ ซึ่งตอบข้อ 2 ถ้ามากกว่า 200 เฮิรตซ์เขาเรียกว่า ultrasound นะครับ เพราะว่าเสียงที่มนุษย์ได้ยินอยู่ช่วงประมาณ 20-200 เฮิรตซ์ ข้อถ้าต่ำกว่าเป็น infra ถ้ามากกว่าเป็น ultra 18 พลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ส่งผ่านมายังโลกของเรา โดยการแผ่รังสีความร้อนนี่ก็ข้อสอบบ่อย ข้อใดผิดนะครับ อุปกรณ์ที่ตรวจจับที่ไม่ตรงกันก็คือข้อใดเอ่ย ความดันอากาศวัดโดยบารอมิเตอร์ถูกแล้ว ความชื้นใช้ไฮโกรมิเตอร์ ทิศทางลมใช้แอโรเวน น้ำหนักใช้เครื่องชั่ง ความหนาแน่น ของอากาศไม่ใช่นะครับ ดังนั้นตอบข้อ 2 ครับ อัลติมิเตอร์วัดอะไรครับทุกคน จำได้ไหมเอ่ย อัลติมิเตอร์ อัลติมิเตอร์เนี่ยจะวัดเรื่องของ คล้ายๆกับกลุ่มของที่เป็น aneroid barometer ที่วัดความสูงนะครับ ซึ่งจะใช้ transducer วัดตำแหน่งและระยะทางชนิดเปลี่ยนแปลงค่าความจุไฟฟ้าและตรวจจับการเคลื่อนไหวของแฟน ไดอะแฟรม เดี๋ยวกำลังจะหารูปให้ดูนะครับ อัลติมิเตอร์ มันมีหลายแบบนะ อัลติมิเตอร์ พวกอัลติมิเตอร์นะครับ หน้าตาจะประมาณนี้ ซึ่งจะวัดค่าของความสูง ดังนั้นตอบข้อ 2 นะครับ และข้อ 20 เมื่อนำหลอดไฟ 3 หลอดต่อวงจรนะครับ หลอดใดที่น่าจะสว่างที่สุดอันนี้เราเจอแล้วนะครับ ก็คือ ข้อ 1 นะครับ ก็คือทิศทางมันมาทางนี้นะครับ จะเจอหลอดที่ 1 ก่อน แล้วก็ต่อแบบอนุกรมด้วย ดังนั้นคือจะเจอหลอดที่1นะครับ มีความสว่างไสวมากที่สุด 20 คะแนนนับคะแนนได้เลยนะครับ ดีใจมากๆสำหรับได้สอนแล้วก็ติวน้องวันนี้ หวังว่า 5 ชุดนี้จะได้ประโยชน์นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันที่คลิปต่อไปนะครับ ฝึกทำเยอะๆนะครับ แล้วพี่จะพยายามทำให้ มาถ่ายทอดความรู้ให้ได้มากที่สุดนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่และก็ทีมงานทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ